เริ่มพูดก็ลิ้นพันกันซะแล้วนะครับ <laughs> ก็ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยบางทีทุกท่านถ้าอยู่อาศัยอยู่ในชุมชนหรือละแวกใกล้ๆบ้านนะครับเราอาจจะเห็นที่บางที่เนี่ยที่มันถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเส้นทางถนนผุพังนะฝาท่อก็เป็นรูนะครับ บางท่านก็ส่งเรื่องมาให้พวกเรานะว่า ช่วยเข้าไป ประสานหน่วยงานราชการแก้ไขถนนเส้นนี้หน่อย แต่พอดีว่าพอเราไปเช็คดูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าที่เส้นนั้นน่ะมันเป็นของเอกชน ซึ่งพอเป็นเอกชนแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถนำงบประมาณของหลวงเข้าไปทำได้ ก็เคยมีเคสกรณีอยู่นะครับว่า ภาครัฐเนี่ยเราไปประสานแล้วเขาเห็นใจจริงๆเขาก็เข้าไปเอาแอสฟัลต์เอาพวกยางมะตอยครับไปทำให้ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โดนเจ้าของที่ฟ้องครับว่าเข้าไปบุกรุกทำที่ของเขานะครับ ซึ่งกฎหมายที่ดินในที่เราจะแก้ไขเนี่ยนะครับ ก็เสนอโดยสสเท้งนะครับ เราก็ตั้งใจให้ที่ดินเหล่านี้ที่เป็นที่ที่ประชาชนสัญจรใช้สอยร่วมกันนะครับ ให้สามารถภาครัฐเข้าไปทำประโยชน์ได้ โดยที่ไม่เสียสิทธิ์ของเจ้าของที่เดิมนะครับ ก็เป็นมุมที่ให้กฎหมายรองรับด้วย รองรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานด้วยว่าเขาจะไม่โดนฟ้อง และส่วนเจ้าของที่ดินเนี่ยก็สบายใจได้ว่าเขาก็จะไม่โดนลิดรอนสิทธิ์ในที่ดินนั้นๆไปนะครับ ตัวอย่างในพื้นที่ของผมนะครับ ก็จะเห็นได้ง่ายอยู่ก็มีตรงหลังตลาดบางแคเนาะหลังตลาดบางแคใกล้กับชุมชนนิมมานอดีเนี่ยจะมีถนนเส้นหนึ่งครับเป็นเส้นเล็กๆ ที่ประชาชนเนี่ยใช้เดินระหว่างเส้นวัดนินไปที่ตลาดบางแค คือถ้าตรงนี้ปิดไปเนี่ยประชาชนจะต้องเดินอ้อมไปเข้าตลาด ซึ่งมันค่อนข้างไกลมากนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ยังโชคดีอยู่ว่าเจ้าของที่เขายินยอมเซ็นเพื่อจะยกเป็นสาธารณประโยชน์ให้ใช้งานนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกที่หนึ่งที่ภาษีเจริญก็คือบางแวกนะครับ ตรงบางแวกเนี่ยก็มีที่หนึ่งเนี่ยครับที่ก่อนที่ร่างพระราชบัญญัตินี้จะประกาศใช้นะครับ ก็เข้าไปคุยกับเจ้าของที่ ตรงนั้นนี่มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ 20 หลังคาเรือนได้นะครับ แล้วก็ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเลยเรียกว่ารถเข้าไปนี่ต้องใช้รถออฟโรดเลยนะเด้งไปเด้งมาเลยนะครับ ก็ยังโชคดีที่เราติดตามลูกหลานของเจ้าของได้นะเขาก็ไปทำเรื่องที่กรมที่ดิน เพื่อยกตรงนี้เป็นสาธารณะ และตอนนี้เขตภาษีเจริญเนี่ยก็นำ ยางมะตอยนำถนนไปปรับปรุงตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว รวมถึงระบบระบายน้ำที่ชำรุดมานานนะครับท่อระบายน้ำเนี่ยมันก็มีหักเนาะก็ได้วางท่อใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากฎหมายฉบับนี้มันไม่ได้ทำให้ใครเสียประโยชน์เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านในสภาทั้ง3วาระออกมาเป็นพระราชบัญญัติได้เนี่ยถนนหลายๆสายที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ทุกวันที่ทุกคนใช้ร่วมกัน แต่มันทรุดโทรมไปมากๆเนี่ยครับรัฐก็สามารถนำงบประมาณเข้าไปแก้ไขได้สักที ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้นด้วยครับ
โอเค หมดเวลาพอดีครับ